เพลงอัศวเหมเข้าร่วมภูมิใจไทย อนุทินดันลงสสปาร์ตี้ลิสต์ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่พรรคภูมิใจไทย นางสาวชนทิดาอัศวเหมเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ลูกสาวนายชนสวัสดิ์อัศวเหมและนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย ได้เดินทางมาสมัครสมาชิกพรรคภูมิใจไทย และเปิดเผยภายหลังสมัครสมาชิกพรรคภูมิใจไทยว่า วันนี้มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย ส่วนจะลงระบบเขต หรือบัญชีรายชื่อขอให้ติดตามต่อไป ส่วนคุณพ่อนายชนสวัสดิ์และคุณแม่นางสาวนันทิดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้ให้กำลังใจในการทำงานการเมือง โดยคุณพ่อคุณแม่บอกว่าทุกที่ที่เดินไปใจของคุณพ่อคุณแม่อยู่กับลูกเสมอ เมื่อถามว่านายชนสวัสดิ์ซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า จะส่งสสในนามพรรคพลังประชารัฐ จะจัดสรรคะแนนกับพรรคภูมิใจไทยอย่างไร นางสาวชนทิดากล่าวว่า เรื่องดังกล่าวขอให้ผู้ใหญ่เป็นผู้ตอบ ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงการสมัครสมาชิกของนางสาวชนทิดาว่า ไม่มีการดีลกับกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า ซึ่งนางสาวชนทิดาหรือน้องเพลงเปรียบเสมือนลูกสาวของตน และมีความสนใจทำงานรับใช้บ้านเมือง ทุกวันนี้นางสาวชนทิดาก็ช่วยนางสาวนันทิดาทำงาน มีความทุ่มเท มีคุณสมบัติดี การศึกษาดี ซึ่งนางสาวชนทิดาจะลงสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ ซึ่งจะต้องติดตามตนลงพื้นที่ในทั่วประเทศ ฝากกดไลค์ กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ